สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาอยู่กับมัธยมแสบกันอีกแล้ว คราวนี้เราอยู่กับหอชายสุดป่วน คือวันนี้มันเป็นวันเทศกาลเก็บเกี่ยวเนาะ หนุ่มๆก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียน มันเป็นวันหยุดค่ะ เราก็เลยวางแผนเอาไว้ว่า เดี๋ยวเราจะเอาหนุ่มๆเนี่ยไป triple date กันที่เมืองโคโมเรบิตรงโซนหิมะเนาะ แล้วก็ว่าจะให้หนุ่มๆเนี่ยชวนสาวๆ
Umfra?
ไปงานพรอมวันเสาร์นี้ด้วย โอเค ก่อนอื่นเนี่ย เดี๋ยวเราต้องให้หนุ่มๆมาทำป้ายงานพรอมก่อนเนาะ สร้างป้ายงานพรอมอะ เร็วๆรีบสร้างป้ายงานพรอมเราจะได้ ไปเที่ยวกัน
Huh.
เอาทุกคนมารวมตัวกันอยู่นี่หมดเลยเหรอ
<laughs>
อ่ะ สร้างสิ ฉันจะทำของฉันสวยๆเลย คอยดูนะ แล้วทำไมชิโร่ไม่ทำล่ะคะ คือห้องมันแคบเหรอ ฉันว่าของฉันต้องสวยกว่าของนิกกี้แน่นอน คอยดูนะ เอา
Ah.
ชิโร่
Ha! Kipoiba.
อ๋อ มันไม่มีที่หรอคะอ่ะมาตรงนี้ ไปไหนไม่ได้ <laughs> นางติด อ่ะให้เพื่อนทำก่อน
<laughs> Pshinimuska.
โอเค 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 อ่ะยืนดูดเลือดเหรอ เดี๋ยวรอเพื่อนๆทำเสร็จแล้วก็ให้ชิโร่ทำ พอชิโร่ทำเสร็จก็ เดี๋ยวเราไปเจอสาวๆกันเนาะ ของพวกนายนะสวยไม่สู้ของฉันหรอก คอยดูเลยนะ ทำไมของผู้ชายมันสีเดียวกันไปหมดเลยอะคะ
Goenji. Huh.
ตอนนี้ทุกคนคือ happy มากๆเลยนะ โอเคเดี๋ยว รอชิโร่ทำเสร็จเนาะ เดี๋ยวเราไปเจอสาวๆกัน ตอนนี้ทั้ง 6 คนก็มาถึงที่เมืองโคโมเรบิเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทั้ง 6 คนไปเดทกัน โอเค ไปเล่นที่ไหนดีอะ มาแช่ออนเซ็นด้วยกันปะ ไปแช่ออนเซ็นด้วยกันดีกว่า
Minu Atwaya
มาล้างตัวกันก่อนที่จะลงออนเซ็นนะคะ
Umesha.
อุ้ยน้ำเย็นจังเลย หนาวสุดๆ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาลงออนเซ็นด้วยกัน ผ่อนคลายที่บ่อน้ำร้อนด้วยกัน อุ้ยสองคนนี้ลงมาด้วยกัน <laughs> เรานั่งข้างกันได้ไหม อุ้ยเดินไปเองนะ ฉันไม่ได้สั่งนะ แก
Webinabe.
แก อุ้ยฉันได้ภาพแล้ว ฉันได้ภาพ ทำไมต้องติดหัวคนอื่นตลอดเลยอะ เอาลงมาสิ มิกกี้ ฮานาไม่ลงหรอ เอาพอกดใหม่ก็ย้ายที่เลย อะไรกันนะ ไปไปไปนั่งไหนก็นั่ง
Oh.
คุยหน่อยสิ
Abanu Smith Beninge.
อุ๊ยมีนวดให้กันด้วยอ่ะ แก แต่ไม่ดีมั้ง อะไรไม่ได้เป็นอะไรกัน อุ๊ยมันแต่ต้องยืนนี่ไม่เอาอ่ะ พูดถึงการแต่งงาน โอ๊ย บ้าบ้ายังเรียนไม่จบ ยังพูดถึงไม่ได้ อุ๊ย ได้รูปอีกแล้ว อุ๊ยเขาส่งจูบไม่กัน ทุกคนเห็นปะ
Ah,
อ๋อ มันเป็นเกาะอะไรคะ
Ah, kangaroo.
ชิโร่มีทัศนคติต่อโปโกะคือเทิดทูน อุ๊ย เป็นหน้าหมาน้อยด้วยอ่ะ โปโกะมีทัศนคติต่อชิโร่คือการบดขยี้ แก พอ เรามาดูคู่อื่นกันหน่อย สองคนนี้เขาสมหวังแน่นอนแหละ เดี๋ยวเอาไปเล่นหิมะด้วยกันดีกว่า อุ๊ยมันบ่ายโมงแล้วอะ เดี๋ยวเราไปเล่นหิมะกันเลยแล้วกัน ขออีกสักรูปสิ โอเค มาที่นี่ด้วยกัน ปะ Happy ว่ะ <laughs> ให้เขามาเล่นอันนี้ด้วยกันดีกว่า เล่นทั้ง3คู่เลย กระชับความสัมพันธ์
Toy.
เธอมาเล่นเลื่อนกับฉันไหมอ่ะ
Shazzle.
ไม่เล่นหรอคะ เอ้า โปโกะไม่เล่นด้วยหรอคะ อ้าว ไม่มีโปโกะขึ้นแล้วอ่ะ โอ๊ย โปโกะหนาวมาก <laughs> หนูจะกลับเหรอลูก เฮ้ย อย่าพึ่ง อย่างน้อย ขอชวนไปงานพร้อมกัน
Now. Oh.
อย่างน้อย อย่างน้อย
Sula.
เธอจะไปงานพร้อมกับฉันได้ไหม
Aribe.
ได้สิชิโร่ <laughs> ฉันจะไปกับนาย โอ้ my god อารมณ์อ่อนไหว การเพิ่มอะดรีนาลีนทำให้ชิโร่รู้สึกอัศจรรย์ ควรให้เขาเปิดเผยอย่างมั่นคงในเรื่องที่เขา มีอะไรนะ กล้ามชัดหรออย่างน่าอัศจรรย์ชอบการออกกำลังกาย โอเค ชอบ
Kankuya. Yibsy. Fadish.
อันนี้คือให้ขอ อุ๊ย เอาคู่นี้ก่อน เอาคู่นี้กัน
Narb.
ไป เชิญสิ เชิญสิ
Nibs. Batanabe. Abimo Yaf. Ooh, huh. Hebenau.
ยูกิ เธอจะไปงานพร้อมกับฉันไหม
Whom?
ได้สิมิกกี้
Oh.
ฉันจะไปกับนาย <laughs> โอ้
Oh, Hiwaga.
เดี๋ยวเราต้องจับสาวๆไปเปลี่ยนชุดสวยๆซะแหละ เหลือฮานะ ฮานะหนูอยู่ไหนลูก ตอนนี้ปอก็ให้แพทริกมาปั้นตุ๊กตาหิมะกับฮานะก่อนเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวปั้นเสร็จจะให้แพทริกขอ คือไม่รู้ว่าฮานะจะปฏิเสธหรือเปล่านะ เพราะว่าสองคนเนี้ยเพิ่งรู้จักกัน เมื่อคลิปที่แล้วเองเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่าค่าความสนิทก็สูงอยู่นะ
Abba. Ugh, trash.
เนี่ย คิดว่าน่าจะ
Kraziba.
เดี๋ยวลองชวนดูเลย
Chorbase.
เอ้ย ไม่ใช่ดิ ดูสิ
Oh, Chimney Yoyum. Bubbanef, Bubbanef.
ฮานะ เธอจะไปงานพร้อมกับฉันได้ไหม
Velfenball?
ได้สิแพทริก ฮานะตกลง ว้าย เดี๋ยวฉันต้องพาลูกสาวฉันไปเปลี่ยนชุดใหม่
Perimus Quill.
แก เฮ้ย มันดีอ่ะ โอ้ย ฉันยินดีจะไปงานพร้อมกับคุณ และนี่ก็คือตุ๊กตาหิมะ ที่สองคนนั้นปั้นด้วยกัน
Weaver.
happy ละภารกิจวันเนี้ยสำเร็จละ แต่ว่าอยากให้พวกเขามานั่ง เลื่อนด้วยกันนะคะ มันทำได้ไหมอ่ะ โอ้โอ้เร็วไป
Sanadiola?
เธอไปเล่นเลื่อนหิมะเป็น
Namisa.
Oh, Shubirao.
เพื่อนฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ เอาโปโกปฏิเสธเหรอ กลัวพายุฝน ฝนตกเหรอคะ อ๋อ สงสัยเราจะไม่มี moment เราจะไม่มี moment จริงๆหรอ โอ้ ฟ้าแลบ อ่ะ โอเค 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 ไม่เล่นก็ไม่เล่น แล้วทำไมทุกคนต้องวิ่งไปที่เนินกระต่ายหรอคะ อุ๊ย สองคนนี้เล่นด้วยกัน แก ฝันที่เป็นจริงของฉัน ว้าย ว้าย
Diola.
น่ารักจังเลย
Bamo.
คนอื่นล่ะคะ อุ๊ย ทำไมอ่ะ ทำไมลงอ่ะ เฮ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ ออกไปจากพายุหิมะ อ๋อ อ่ะ โอเค คือทุกคนน่ะ ไม่ยอมทำอะไรเลยค่ะ ทุกคนกลัวพายุหิมะ ทุกคนกลัวเสียงนู่นนี่นั่น ฟ้าแลบฟ้าร้อง เขาไม่ยอมเล่นอะไรกันเลย ทุกคนพยายามที่จะหนีออกจากพายุหิมะ ก็เลยมาจบอยู่ที่ ร้านชานมไข่มุกจ้า โอเค ก็เลยพาสาวๆมาด้วยซะเลย จริงๆร้านชานมไข่มุกมันก็ไม่ได้มีอะไรทำเลยนะ เอ้ยเดี๋ยวให้ชิโร่มา ขายชุดมือสองดีกว่าหาเงินซื้อถุงเลือด
Funny, funny.
ออกแบบชุดงานพรอมดีกว่าเผื่อแบบ ใครอยากจะได้ชุดไปงานพรอม และนี่ก็คือลุคที่ได้ที่ชิโร่จะเอาลงขายนะคะ ก็คือชุด งานพรอม มันได้เท่านี้จริงๆอะทุกคน มันไม่มีอะไรให้เลือกเลยอะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็คือ 50 บาทเองอะ เดี๋ยวเอาลงขายเลยไม่ลองใส่แล้ว ลองใส่แล้วกลัวถอดไม่ได้ อุ๊ยเขาหิวมากเลยนะ เดี๋ยวให้เขาขายเลย
Shifney?
ทุน50ขาย 5,000 <laughs> โอ้ เราขอกินเลือดกับโปโกจังดีกว่า เพราะว่าโปโกจังเนี่ย
Ah, Nopsa.
อนุญาตแน่นอน
Ah. Can I game?
โปโกะฉันขอร้องละ ฉันขอกินเลือดเธอหน่อยได้ไหม
Rogaba.
เอาเลยชิโร่อย่ากัดแรงนะ คือถ้าขออนุญาตอ่ะจะเป็นการดูดที่แขนเนาะ แต่ว่าถ้าเราบังคับอ่ะจะดูดที่เส้นเลือดที่คอ นายกินเยอะไปแล้วนะชิโร่ พอได้แล้วมั้ง เดี๋ยวฉันจะเป็นลมตรงนี้นะ
Hapium, Evan.
เรามาพัฒนาความสัมพันธ์คู่นี้กันดีกว่านะฮะ
Quip Nikos.
อุ๊ยเขามีมอบดอกกุหลาบขึ้นมาเหรอ เราลอง มอบได้ไหมคะ เราลองมอบได้ไหม
Sonoy.
เดี๋ยวรอดูนะ อุ๊ย เอาแล้ว
Aloy.
ทำไมเขาไม่หันหน้าเขาคุยกันคะ
Zib, Zib, Fuengu
เอาร้องเพลงเฉย
Sonoy.
เอาหายไปแล้ว
Wingle zip.
ยังไม่ค่อยกล้า เดี๋ยวรอดูคู่นี้สิ เอ้า มิกกี้เป็นไรลูก
Tankuba Barawa.
พังทลายและคดเคี้ยวจากการบาดเจ็บ ได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรง อ๋อ น่าสงสารจัง โอเค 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 กินกันนะ
Oh. Uh-huh. Quexel.
สนับสนุนการมีสิวของยูกิ เอ้ย
Yes.
เอาร้องเพลงเทศกาลด้วยกันแล้วกัน
Dubu de Jiffy Flea Bazada Naby Bleef Dumais.
พอไหมยูกิ อุ๊ย <laughs> ฉันจุดพลุให้นายเลย อุ๊ยทุกคน แถบความสนิทของมิกกี้กับยูกิคือเต็มแล้วนะคะ เอาล่ะ มันถึงเวลาแล้วค่ะ
Floima Sharnu?
เอ้ยอะ
Muba, muba,
จีบดูสิ
blah, blah, blah.
เราจีบเขาได้ปะ จีบได้ไหม เฮ้ยอย่าบังซีนสิคะ
Bolofa.
Deg Vipid Palifa.
เอ้ย
The Snow Barley.
เอ้ย อย่ายืนบังสิเจ๊
Dada. Parasa. Yutorba Melvoy?
ทำไม ยูกิไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยล่ะคะ
Zia?
Bindle Nopsy?
Arvini.
Ah.
โสดหรือเปล่าครับเอาง่ายๆเอาง่ายๆกัน
Dabichi Slackum?
วิยูกิ
Lanji.
เป็นสีชมพูแล้ว ฉันโสดค่ะ แก ต่ออยากให้สีชมพูขึ้นอ่ะ
Yabase. Came Seflis. Flamin' Shufa.
เอาไปไหนอ่ะ
Chat.
ไปเอาเครื่องดื่มก่อน
Kinkubu Koiba?
สองหนุ่มนี้ก็คุยแต่เสื้อแพทริกมาคุยกับ นี่มันขึ้นมาอีกแล้วอะแกแสดงว่ามันต้องทำได้ดิ มันต้องทำได้
Flame.
ฮานะ เธอจะรับดอกไม้ของฉัน
Yava.
ขอบคุณนะแพทริก เอาวะ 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 โสดหรือเปล่าครับ
Imkafloof? Rena. Boombraza?
คุณโสดอยู่ใช่ไหมครับ
Yibs.
ฉันโสดค่ะอุ๊ยฮานะก็รู้สึกมีเสน่ห์แล้วอุ๊ย สาวคนนี้ขึ้นแล้วนะ มิกกี้กับยูกิยังไม่ขึ้นเลยนะ เนี่ยมิกกี้กับยูกิยังไม่ขึ้นเลยอ่ะฮานะกับแพทริกยังขึ้นแล้วเลย อ้าวสาวๆอ้าวสาวๆกลับแล้วนะ โอเคโอเค
Utsel. Varibi Narfa.
เดี๋ยวก็ ให้หนุ่มๆกลับเหมือนกันแหละ เอามิกกี้ทำไมวกกลับมา วกกลับมาเพื่อ ดูวิดีโอตลก
Minza Genje.
โอ้ my god
Huh?
กลับบ้านค่ะ
Gribba?
เธอช่างทุ่มเท โอ้เดี๋ยวนะยูกิเลอะ เปล่าทำไมใส่ชุดนี้ล่ะลูก หนูลูกทำไมยูกิใส่ชุดนี้ล่ะลูก ซื้อมาจากเทนดิแน่เลยอะ วายแดงเถือกเลย
Uh-huh. Huh.
โอเคโอเค นอนเลยนอนเลย มิกกี้นอนเลยนะ แพทริกก็นอนเลยดีกว่า ชิโร่ ไม่จำเป็นต้องนอน <laughs> ไปอาบน้ำสักหน่อยแล้วก็ พอละ จริงๆปอให้ชิโร่มาแต่งเพลงไว้อยู่ในห้องนี้นะ แต่ว่ากลัวมาแต่งแล้วแพทริกตื่นนะสิ ตอนนี้อีกสองหนุ่มก็หลับไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ชิโร่ก็คงราตรีนี้อีกยาวไกลเหมือนเดิม เอาเป็นว่าในคลิปนี้ปอประสบความสำเร็จในการชวนสาวๆทั้ง3คนไปงานพร้อม เอาเป็นว่า เราเจอกันวันเสาร์กับหนุ่มๆที่งานพร้อมนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย